หลุมสิวคลื่นรักษาแบบนี้สิดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า มือปราบหลุมสิวสรุปให้แล้วนะครับว่าเราจะเลือกโปรแกรมการรักษาหลุมสิวคลื่นยังไงในปีนี้ ถ้าคุณมีหลุมสิวคลื่นนะครับและเคยทำทุกอย่างไม่ดีขึ้นเลย ในปีนี้เนี่ยเราจะมาสรุปกันว่าเอ้ยหัตถการไหนมันจะดีสำหรับคุณที่เป็นหลุมสิวคลื่นนะบ้าง และแบบไหนเนี่ยที่มันตรงตามงานวิจัย เพื่อทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจในการรักษาเนี่ยได้มั่นใจได้ง่ายขึ้น และก็ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยหลุมสิวคลื่นเนี่ยจะแตกต่างจากหลุมสิวชนิดอื่นนะครับ ปอนเลยจะมาโฟกัสว่าทำไมเราถึงต้องรักษาแบบจริงจัง และต้องแก้ไขปัญหาที่สาเหตุ ถ้าเทียบกันระหว่างหลุมสิวคลื่นกับหลุมสิวจิกหลุมสิวกล่องเนี่ย หลุมสิวคลื่นจะเป็นหลุมสิวเพียงชนิดเดียวนะครับ ที่ขอบหลุมสิวไม่ชัดเลย ผิวดูเว้าเป็นแอ่ง และที่สำคัญคือมีผังผืดหลุมสิวเนี่ยหรือไฟโบรซิสเยอะที่สุดครับหลุมสิวลักษณะนี้มันจะกินเนื้อไปเยอะ ถ้าเทียบกับหลุมสิวชนิดอื่น ดังนั้นเนี่ยการรักษาจึงไม่เหมือนเพื่อนเขา การทาครีมอย่างเดียวเนี่ยไม่มีทางรักษาหลุมสิวได้ทุกชนิดแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณต้องพึ่งหัตถการและก็หลักการทางการแพทย์ ถึงจะทำให้หลุมสิวและรอยแผลเป็นแบบนี้เนี่ยดีขึ้นได้ และนี่คือ สี่ วิธีในการรักษาหลุมสิวคลื่นนะครับที่ดีที่สุดตามแพทย์ผิวหนังฉบับอัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งเลยในใจของปอนจะให้โปรแกรม Subcision ครับ ซึ่งเป็นการตัดผังผืดเหมาะสำหรับหลุมสิวคลื่นมากๆ ที่สุดในใจเลยเพราะอะไร เพราะว่าวิธีนี้แหละจะเป็นตัวที่เข้าไปเซาะผังผืดหลุมสิวได้ดีครับ หลายๆเคส เช่นเคสของคุณเอ็มเนาะที่ปอนตัดผังผืดไปเนี่ย โดยเฉพาะคนที่มีผังผืดกินเนื้อแบบชัดเจนอย่างเงี้ย มันจะเห็นได้ชัดนะ เห็นได้ชัดยังไง มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าเวลาเรามีหลุมสิวคลื่นที่มันกินเนื้อไปเยอะเนี่ย เนื้อมันจะยุบเป็นแอ่งครับ และถ้าเราไม่ตัดผังผืดเนี่ยไม่เกิดการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ หลุมสิวแบบนี้จะไม่มีทางตื้นขึ้นได้เลย เพราะเวลาปอนตัดผังผืดเข้าไปเนี่ย ปอนจะใช้เทคนิคที่ปอนชอบมากๆ คือโปรแกรม Air Subcision ครับ ซึ่งเป็นเทคนิคใหม่ในการใช้ตัวก๊าซ ซี โอ ทู เนี่ยเข้าไปตัดผังผืดหลุมสิว คนไข้จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของความบวมมากจนเกินไป หรือไม่ต้องกังวลเรื่องของความเจ็บมากจนเกินไป แล้วก็พักฟื้นเนี่ยหายไวกว่าวิธีอื่นๆด้วย ซึ่ง Subcision เนี่ยมันมีการใช้งานมายาวนานมากแล้ว แต่มีตัวโปรแกรม Air Subcision นี่แหละที่เพิ่งเข้ามาแทรกใหม่ และทำให้พลิกวงการการตัดผังผืดในรูปแบบนี้ เพราะมันทำให้คนไข้เนี่ยสบายมากขึ้น ทั้งๆที่ยังมีผลลัพธ์และประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวคลื่นเนี่ยดีมากๆ ข้อเสียของการตัดผังผืดชนิดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างของคุณเอมที่ปอนถามมาเลยเนี่ยก็คือคนไข้จะรู้สึกว่าแสบกว่าปกติเวลาที่ตัดเข้าไป แต่หลังจากทำแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่รู้สึกเจ็บแล้วนะ แต่ตอนทำมันจะมีความแสบแบบแสบหลายจุดอะสองคือมีโอกาสช้ำได้เพราะว่าเราจิ้มไปถี่มากในการใช้ Air Subcision มันจะไม่เหมือนเอาแบบเข็มจิ้มจิ้มเข้าไปนะ มันจะต้องค่อยๆเซาะผังผืดทีละชั้นผิว มันก็เลยอาจจะใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยที่นานมากยิ่งขึ้น อันนี้ปอนเลยมองว่าเป็นข้อเสีย แต่ว่าข้อดีเหมือนที่ปอนบอกคือเยอะมาก โดยเฉพาะพักฟื้นระยะสั้นกับการที่คนไข้ได้ผลลัพธ์ที่ดีโดยที่แทบไม่ต้องบวมเลยอะหรือว่าแทบไม่ต้องช้ำเลยอะก็จะแนะนำเป็นวิธีโปรแกรม Air Subcision นะครับ โปรแกรมที่สองดีกว่าในการรักษาคิดว่าเป็นอันไหน ถ้าเป็นปอนปอนก็ยังยกให้ตัวโปรแกรมเลเซอร์อยู่นะครับ โดยเฉพาะโปรแกรมเลเซอร์ตัว fractional อย่างเช่นตัว อาร์ เอฟ Micro Needling เนาะ ในหลาย ๆ เคสเนี่ยที่ปอนต้องการที่จะกระตุ้นคอลลาเจน เติมเนื้อผิวให้มันเรียบขึ้น แล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างผิวเนี่ยสามชั้น ปอนก็มักจะเลือกเคสที่แบบ ผิวเป็นหลุมเป็นคลื่นด้วย เนื้อหายเนาะ มีหลุมสิวจิกผสม มีหลุมสิวกล่องผสม หลาย ๆ เคสที่ปอนใช้โปรแกรมนี้ไปเนี่ย ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตอนทำเนี่ยตัวเครื่องนะครับ อันนี้ผิวเนาะ ปั๊มตัวเข็มเข้าไปที่ใต้ชั้นผิว แล้วก็ปล่อยคลื่นพลังงานวิทยุ ตัวคลื่นพลังงานวิทยุนี่แหละเป็นตัวเปลี่ยนเกมในการรักษาหลุมสิวโดยที่แทบไม่ต้องตกสะเก็ดเลย แต่ก่อนอาจจะมี fractional laser ที่ตกสะเก็ดเท่านั้น แต่ตอนนี้เราใช้คลื่นวิทยุเป็น fractional laser ได้ และก็ดีกว่าด้วยตรงที่มันไม่ตกสะเก็ดเลย มีหน้าแดงหลังทำเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ตกสะเก็ดเลยครับ แล้วก็หน้าเราเนี่ยไม่ได้ผิวไวต่อแดดมากจนเกินไป ลดโอกาสการเสี่ยงเป็นฝ้า มันรักษาได้หลายรูปแบบแล้วคนไข้ก็ happy เกี่ยวกับการทำตัว Micro Needling อาร์ เอฟ มากๆ ปอนทำไปหลายๆเคสเนี่ยหลังทำทันทีคนไข้จะหน้าแดงนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันครับ แล้วก็ผิวก็จะหายเป็นปกติเลย ข้อเสียของการทำปอนว่าบางเคสอาจจะรู้สึกว่ามันเจ็บเยอะเนาะ เพราะว่าตัวเข็มมันจิ้มไปเยอะ หรือบางเคสอาจจะรู้สึกว่ามันแสบร้อนผิว เพราะมันเป็นการเปิดตัวรูขุมขนด้วยตัวเข็มนี่แหละ เพื่อเราจะนำส่งยาได้ดีขึ้น แล้วก็บางเคสเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าวิธีนี้มันมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าวิธีอื่นก็จริงครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ดังนั้นเนี่ยการรักษาประสิทธิภาพที่ดีก็มาพร้อมกับราคาที่อาจจะต้องจ่ายเพิ่ม แต่ถ้าถามส่วนตัวปอนอ่ะ ปอนชอบข้อดีเขามากกว่าหลายๆอย่างเลย ทั้งเจ็บตัวน้อยกว่าเนาะ กระตุ้นคอลลาเจนเก็บงานผิวได้ดีกว่า แล้วก็เก็บขอบหลุมสิวได้ด้วย ทำวิธีนี้เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยครับ จะทำให้หลุมสิวของคุณเนี่ยเก็บงานผิวได้สวยขึ้น ตัวที่สามครับ ตัวยาที่เข้ามาเติมในปัจจุบันเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะหลุมสิวคลื่นที่มันมีผังผืดเยอะ ตัวยาที่ปอนเลือกใช้เนี่ยจะไม่ใช่กลุ่ม พี อาร์ พี ละ เพราะว่า พี อาร์ พี เนี่ยไหนคนไข้ต้องเจ็บตัวหลายรอบเนาะ ดังนั้นเนี่ยปอนจะเลือกเป็นสารกลุ่ม Bio Collagen Stimulator เข้ามามีบทบาทมากๆ จะมีทั้ง Pathway กลุ่มกล่องสีแดงเนาะที่กระตุ้นการอักเสบ อันนั้นก็ดีสำหรับคนที่เป็นวัยรุ่น ไม่แพ้ง่ายอักเสบได้เยอะๆ เดี๋ยวแผลฉันหายเอง กับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม คา ห้า ครับ เป็นกลุ่ม microsphere ที่เข้าไป เขาเรียกว่าทำให้ปรับปรุงโครงสร้างผิวเนี่ยห้าประการ คอลลาเจน type หนึ่ง คอลลาเจน type สาม ไฟโบบลาสต์ อีลาสติน แล้วก็ตัว proteoglycan หรือว่าน้ำหล่อเลี้ยงผิว อันนี้มันเป็นการปรับปรุงโครงสร้างที่ดีเลย แล้วก็วัย สี่สิบ ปีอ่ะ ปอนมองว่าจำเป็นต้องทำโปรแกรมนี้เลย เพราะมันทำให้ผิวคุณที่หลวม ที่ทรุดและหลุมสิวคลื่นดูแย่ลงเนี่ย มันกลับดีขึ้น เพราะแค่การเติมสารกระตุ้นคอลลาเจนแบบนี้เข้าไป ดังนั้นปี สองพั พันยี่สิบห้า สิ่งที่คือ keyword ในการรักษาเลยก็คือสารกระตุ้นคอลลาเจน ตัดผังผืดแล้วอย่าลืมเติมสารกระตุ้นคอลลาเจน เพื่อผลลัพธ์ในการรักษาหลุมสิวที่ดีขึ้นนะครับ ข้อเสียก็มีนะ เคสเนี้ยที่ปอนรักษาหลายๆเคสเนี่ยคือค่าใช้จ่ายมันสูง ยิ่งอายุเยอะเนี่ยเราจะต้องกระตุ้นคอลลาเจนเยอะอาจจะใช้ปริมาณยาที่เพิ่มขึ้น กับอีกอันนึงคือการที่เราเติมสารกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยบางคนก็อาจจะเกิดเป็นก้อนเป็นลำได้ เพราะฉะนั้นหลังทำเนี่ยต้องมีการนวดเป็นพิเศษ เพื่อทำให้ตัวยาเนี่ยกระจายตัวดีขึ้น และบางคนที่มีโรคประจำตัวบางชนิดนะครับ ก็อาจจะใช้การรักษาวิธีนี้ไม่ได้ก็ต้องไปพึ่งเครื่องอย่างเดียว อันดับสุดท้ายข้อที่สี่เลยเนี่ยปอนชอบที่สุดเลยก็คือโปรแกรมเลเซอร์ coring เรียกว่าโปรแกรมเลเซอร์ขุดหลุมสิวเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่มาใหม่ในปีนี้เลย เป็นคลื่นความยาวจำเพาะที่ สองเก้าหนึ่งศูนย์ นาโนเมตรครับ ยิงตรงเข้าไปเนี่ยเป็นรูๆเลยเหมือนเราเย็บแผลเนาะ เข้าไปที่ผิวหนังเนี่ยตัดตัวเนื้อหลุมสิวหรือว่าเนื้อผิวที่มันเสียๆเนี่ยออกไปด้วยความร้อน หลังจากนั้นเนี่ยด้วยตัวรูที่มันเล็กมากครับ ขนาดระดับไมครอนเนี่ยมันจะเข้ามาชิดกันเหมือนเราเป็นรอยแผลเนี่ยแล้วแผลมันสมานกันเนี่ยจะทำให้ผิวโดยรวมเนี่ยมันดูดีขึ้น แปลว่าเราตัดเนื้อเสียออกทำให้เนื้อดีเนี่ยเข้ามาชิดกันมากขึ้น หลุมสิวผิวเป็นคลื่นมันก็เลยฟูขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในเคสตัวเองอย่างของปอนที่ทำเนี่ยรู้สึกว่าตอนทำเนี่ย เจ็บนิดนึงนะ แต่ว่าทนได้ครับ แต่ว่าข้อดีเนี่ยมันเยอะมากคือหลังทำไปเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันสะเก็ดตกเนาะผิวดูฟูแล้วก็เรียบที่สุดในชีวิตเลย ที่สำคัญคือผิวไม่ได้ไวต่อแดดนะครับ รู้สึกว่าใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ยากมาก และอีกอันนึงคือมันได้กับหลุมสิวทุกชนิดเลย โดยเฉพาะหลุมสิวกล่อง หลุมสิวคลื่นหรือหลุมสิวจิกที่เนื้อมันหายไปเยอะมากๆเนี่ยมันเก็บงานผิวตรงนี้ได้ดี โดยที่พักฟื้นระยะสั้นกว่าวิธีอื่น ข้อเสียล่ะ ข้อเสียคือมันใหม่มากเนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงครับ แล้วคนที่ทนความเจ็บไม่ได้เนี่ยปอนอาจจะให้เลี่ยงไปเลย แล้วก็คนที่ทนการพักฟื้นไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีการตกสะเก็ดแน่นอน ห้าถึงเจ็ด วัน ถ้าใครไม่สะดวกในการพักฟื้นเนี่ยก็ไม่แนะนำวิธีนี้เลย แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยคือการทำวิธีนี้ครับอาจจะต้องเลือกเคสผู้ป่วยนิดนึงว่าอาจจะต้องเป็นเคสหนักหน่อย เป็นเคสที่หลุมลึกจริงๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเป็นผิวปกติอาจจะเสี่ยงเป็นฝ้าได้ เพราะว่ามันทำให้ผิวเนี่ยเกิดรอยดำได้ง่ายมากจากการที่เราขุดตัวเนื้อหลุมสิวออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปคำแนะนำจากแพทย์นะครับ หลุมสิวคลื่นจะได้ผลดีสุดเนี่ยเมื่อเราใช้เทคนิคผสมผสานไม่ใช่แค่เลเซอร์เดี่ยวๆหรือว่าแค่การทาครีม รู้อย่างนี้เนี่ยหลุมสิวหายไปนานแล้วใช่ไหมครับกับหมอหนูปอนใช่ครับ ถ้าคุณรู้วิธีการเหล่านี้เนี่ยคุณจะเลือกหัตถการเป็นแล้วก็ไม่เสียเงินฟรีแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเป็นหลุมสิวชนิดไหนอยู่รักษาหลุมสิวแบบไหนบ้างก็เมนต์มาแชร์กับปอนใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยถ้ารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์และถ้าใครอยากรู้การรักษาหลุมสิวที่ออกแบบมาเฉพาะแต่ละบุคคลแต่ละรูปแบบเนี่ยจะมีการรักษาแนวทางไหนต่อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ